โอ
ต้องบินมีต้องบินด้วย
้ บินแล้วโอ
พี่จี้ก็เอียงซ้ายเอียงขวาตามเขาพี่จี้เขาจะตกน้ำพี่จี้กำลังจะตกใจ
้ เอาแล้วไปแล้วแล้วแล้วโอ้ไปจี้แล้วโอ้ยตื่นเต้นยังโอ้โห โอ้ ว้าว ลอดอุโมงค์ไปแล้วโอ้โห พี่จี้ลอยสูงแล้วนะครับโอ้ โห โอ้โหโอ้โหนะครับโอ้ กลัวไหมพี่จีกลัวไหม
ไม่ตัว
โอ้โหเล่นเก่งมากเลยโอ้โห
โอ้ยเบตมตกป้าป๋าเบตมตก ป้าป๋าตุ๊กปั้นเบตมตก
โอ้โหจะไปต่อแล้วจะไปต่อแล้ว โอ้ เอาดีๆสิหลุดมาได้ไงเนี่ย